อันนี้มันเป็นความเชื่อแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราเจอ เราเคยลงคลิปให้ดูแล้วใช่ไหมว่าเราทา เอน้ำมันเหลืองเนี่ย เพราะว่าร้านจิวเวลรี่เขาบอกแนะนำมาว่า เออ ลองดูเพราะว่า เขาทาสามวันแล้วมันมันมันดีเลย มันมันแบบหายเลย เราก็เลยทามัน สี่วันห้าวัน แล้วก็พยายามจะไม่แตะก็คือหมายถึงว่า จากที่นอนตะแคงข้างเอียงข้างอย่างนี้ เราก็จะนอนหงายอย่างนี้ไว้ เพื่อไม่ให้หูอ่ะ มันจิ้มเนื้อเราเข้าไปมันเจ็บ แล้วก็มันจะทับ ใช่ไหมคะเราก็ใช้ทุกวิธีทางเพื่อรักษาหูรูนี้ของเราไว้ที่ไปเจาะมาใหม่ แล้วทีเนี้ยก็อยากทายา วันที่สี่ มันมันมันเริ่มดีขึ้นจริง ของเขาบอกเขาบอกสามวันนะ แต่ของเราวันที่สี่แล้วก็วันที่ห้า วันที่หกเฮ้ย ไม่เชื่อก็ต้องลอง เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะ แต่อันนี้คันและ อันนี้คือคันเลย คือแบบดอกจิก อันยังไงไม่ตันแน่นอน อันเนี้ยขยับได้แบบ เกาจนหูแดงเลยอะมันเริ่มแบบ เราเชื่อว่าอันเนี้ยเราไม่สูญเสีย ถึงไปเจาะอีกเราก็จะไม่เจาะซ้ำรูเดิมแบบไปเจาะกระดูกข้างบนแหละ แต่อันเนี้ยก็คือมันไม่เจ็บแล้ว จากที่เจ็บแล้วมีแผลตรงตรงเนื้อเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยจะแบบจะจับไม่ได้เลยนะ เพราะว่าตอนนั้นคือเจ็บแล้วก็แบบ มันเหมือนมีหนองแล้วอะตอนเอาจริงคือแบบ ชีวิต แต่ตอนนี้คือ เนี่ยสามารถอย่างเงี้ยไม่เจ็บ กดก็ไม่เจ็บ แต่มันจะแบบ แบบความรู้สึกคือแบบ เฮ้ย ไม่ได้นะ ฉันต้องเก็บรักษาแล้วฉันจะ ประคองมันไว้ มันไม่ เออ มันไม่เจ็บ เดี๋ยวนะ แต่มันไม่คันเหมือนข้างเนี้ย ข้างนี้คือคัน คันนี้คือ ยังไงก็แผลคือหายแล้วแน่นอน ชัวร์อันนี้สามารถ เราคิดว่าสามารถถอดได้เลย ถอดแล้วก็เปลี่ยนคู่ใหม่ ไม่ไม่เปลี่ยนหรอก คือตั้งใจจะใส่สองสองสองคู่นี้ที่สุด คือ หูฉันจะต้องใส่สองคู่นี้ให้ได้เสียดายตังค์ นี่ เฮ้ย อย่างเงี้ยมันต้องอย่างงี้ แต่จริงๆนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ear cup ใช่ไหม มันจะต้องเกาะอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดร้านจิวเวลรี่มันไม่มี ear cup เราก็จะเออ ไม่เป็นไร ใช้แบบ นี่ มันมีสองขาอยู่ตรงนี้ ก้านอยู่ข้างหลัง โอเค อันนี้ยังไงเราเชื่อว่าติด แต่อันนี้สิ ที่ ขอให้มันคันเร็วๆเหอะ อยากให้มันคันมาก ถ้ามันคันแล้วแบบเป็นขี้หู ตรงรูมันแล้วเหม็นขึ้นมานี่แสดงว่า ยังไงแผลเนื้อมันต้องประสานกันแล้ว แล้วก็มันถึงจะเป็นแบบนี้ได้ อันเนี้ยแบบสู้ชีวิตมากคือรูนี้กับ ทั้งสองข้างเนี่ย รูแรกๆรูแรกที่เจาะเลย เนี่ย ไม่เจ็บเมื่อก่อนคือเจ็บแบบแทบจะแตะไม่ได้เลยนะ แบบนอนถ้านอนตะแคงเอียงข้างเนี่ยต้องอย่างนี้ข้างนี้ข้างเดียว แต่ตอนนี้คือข้างนี้ไม่เจ็บอะเออ ใช้ได้ผลจริงอะเนี่ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นี่ จิ้มสิครับ ไม่เห็นหรอกมันเป็นแบบ น้ำมันเหลืองเวลามันมีตรงนี้มันก็จะเป็นน้ำใสๆแล้วถ้ามันมันไม่ได้อยู่ในขวดเนาะ เจ็บไหมเจ็บ ในตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้ไม่เจ็บ มันแบบ เฮ้ย ทำไมเราไม่รู้จักกันตั้งแต่เจาะรูที่สองครั้งแรก เราจะทนุถนอมเธอนะ เนี่ย เออ แนะนำเลย มียาเหลืองติดบ้าน แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี มีเสียเงินฟรี ไม่ต้องซื้อของมาเก็บแล้วได้ใช้ด้วย ค่ะ เฮ้ย น่าจะไปร้านเขาตั้งนานแล้ว